โลกนี้เต็มไปด้วยคนที่หลากหลายท่ามกลางคนที่หลากหลายระดับสติปัญญาของผู้คนก็หลากหลายตามไปด้วยบางคนเป็นประเภทบัวพ้นน้ำบางคนเป็นประเภทบัวปริ่มน้ำในเมื่อสัจธรรมพื้นฐานของโลกก็คือความหลากหลายเราจึงไม่ควรบังคับหรือไม่ควรทำทุกวิถีทางเพื่อให้คนเชื่อเหมือนกันคิดเหมือนกัน เห็นเหมือนกันไปเสียทั้งหมดเพราะการทำเช่นนั้นคือการทำผิดกฎธรรมชาติที่เต็มไปด้วยความแตกต่างหลากหลายหนทางที่ถูกนั้นเราควรเรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกับคนที่แตกต่างหลากหลายอย่างใจกว้างและอย่างมีความอดทนอดกลั้นด้วยหัวใจที่เปี่ยมไปด้วยความเคารพในศักดิ์ศรีแห่งความเป็นมนุษย์ของคนอื่นพร้อมทั้งเรียนรู้ที่จะยอมรับจุดต่างเพื่อแสวงจุดร่วมโดยวิธีดังกล่าวมานี้สงครามระหว่างคนที่แตกต่างหลากหลายก็ไม่จำเป็นต้องมีคมธรรมประจำวันนี้ก็คือ สันติภาพโลกเริ่มต้นที่นี่ที่ที่เรารู้จักยอมรับความแตกต่างหลากหลายว่าเป็นธรรมดาของสังคมมนุษย์